เฮ้ยงม
เกือบหลุดครับเบ็ดเบอร์เล็ก 0.3 นะ มาแล้ววันนี้ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีเป็นรักนักตกปลาสหายสายคลองพี่น้องนานาทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วครับ dangfishingman นะครับ ก็พานานายังอยู่ที่คลองเปรมนะครับ วันนี้มาอยู่ที่หมายแถวบ้านส้มนะครับ ก็ ผมมาถึงหมาย 10 โมงนะครับนะ ก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ 10:20 ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะพอมีตัวหรือเปล่า วันนี้วันเสาร์ที่ 15 นะครับ คนตกปลาเยอะมากนะครับ คลองเปรม ผมลงมาจากสะพานธรรมศาสตร์แบบ ริมถนนนี่แบบรถจอดเต็มครับ แทบจะหาที่ลงไม่ได้นะครับ คนเยอะจริงๆ ก็เดี๋ยวลองมาติดตามรับชมดูแล้วกันนะครับ ว่าจะพอได้ตัวได้แต้มให้นานาได้ชมกันหรือเปล่านะครับ ในวันนี้ จะได้พอมี ช็อตแบบตัวสวยๆให้นานาได้ดูหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็มาพร้อมกับ เหยื่อลุงวินนะครับ ก็เป็นเหยื่อสำเร็จผสมน้ำหน้าหมายจะได้เลยนะครับ ก็ แถวคลองเปรมก็มีขายนะครับ ร้านแถวนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับเหยื่อลุงวิน ก็สำหรับชุด ตก สายหน้าวันนี้นะครับ ก็จะเป็นตะกร้อวิ่ง ก็ ตะกร้อ2 เซนนะครับ เบ็ด2ขอจินุ 0.3 นะครับ เกี่ยวเม็ดโฟมเล็ก เม็ดโฟมล้วนนะครับ ตะกั่วก็ผมใช้ 20 กรัมนะครับ ก็จะประมาณนี้ ป้านลูกประมาณนี้ สายแมนก็ 10 ปอนด์ คันอ่อน ตีปลานิล8 ฟุตนะครับ ก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ยังไงก็ฝากนานะทั้งคนใหม่คนเก่านะครับ ที่เข้ามารับชมก็ ฝากนานะกดไลค์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆของผมด้วยครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศนะครับ การตกปลาเดี๋ยว ตรงนี้เขาทำ ไอ้คันกั้นน้ำริมคลองนะครับ เขาเอากอไผ่ออกหมดแล้ว แต่ก่อนจะมีกอไผ่อยู่ประมาณ 3-4 กอครับ ตรงนี้ในคนไม่เคยว่างนะครับ ปลามันเข้าดีช่วงที่มันมีกอไผ่นะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ ก็ ต้องมาติดตามคลองธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพน้ำ วันนี้ก็มากับน้อง ให้น้องมารอก่อนนะครับผมตามมาทีหลัง ลงตรงนี้ผมจะลงตรงนี้ครับ5 คัน นู่นก็มีน้าตกอยู่ฝั่งนู้น 2-3 คนฝั่งนู้นรถเต็มครับนู่น น้ำก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ที่เขาทำคันคู กั้นน้ำใหม่ฝั่งนู้นเขาน่าจะทำถนนเห็นไหมกอไผ่เขายกขึ้นหมดเลยครับ แต่ก่อนจะมี 3-4 กอ ปลาตรงนี้เข้าดีนะครับเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนตอนนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงครับต้องมาลุ้นกันนะครับไปลุยกันเลย ตีข้อมกันเลย <laughs> เราลุ้นกันเราค่อยขยับนะครับว่าน้ำไป เดี๋ยวนาโคตีมา เอาติดอีก
ดีนะสองพอ
มาแล้วครับตัวแรกไซส์ยังเล็กไซส์มะเกลือครับ ลงไปประมาณ10 นาทีครับนะ10 นาทีเอาเรื่องเลย มันแน่ครับวันนี้มาลุ้นกันยาวๆช่วงบ่ายเขาว่ากินจัดนะครับ อุ้ยเกือบหลุด
สวยเลย
เกือบหลุดครับเบ็ดเบอร์เล็ก 0.3 นะ แต้ม2อุ้ยไม่อยู่เลยวะ อยู่ ตัวไม่ใหญ่ เพียน เฮ้ยมาเลย ดีมา <laughs> สองแต้มพร้อมกันเลย อีตะเพียนอันนี้ตะนิน ใส่มะเกลือ เฮ้ยนม
เลย
ขึ้นมา โอ้ ปลาหลุดไปแล้วมั้ง ปลาหลุดไปแล้ว เดี๋ยวติดสวะ อุ้ยมาติดเลยมาติดเลย เพียนป่ะ ตะเพียนตะเพียน อันนี้ยังไม่ได้เก็บเลย ตะเพียนก็เอาครับ วันนี้เก็บหมด ตะเพียน ใส่ปลาเกลือครับ รอลุ้นว่าจะได้เจอของใหญ่บ้างเปล่าวันนี้นั่นเอาแล้ว ตะเพียน ปลากายมันขึ้นครับนะ ผมตีหาปลาเล็ก ตีปลากายหน่อย ขึ้นอยู่หน้าเลยวับวับวับน่าจะสองตัว เห็นเลยเดี๋ยวเจอแน่ครับเดี๋ยวได้ปลาตัวเล็กๆก่อน อีกหนึ่งแต้มครับปลาเล็กอยู่ ลมอย่างแรง ปลากินแทบไม่รู้เลย ไม่เจอตัวใหญ่ เริ่มกินเริ่มกิน แรง สามคันติดเลยเอาขึ้นมานี่ ยังไม่ได้ตีเลย ยัง ลมโอ้โหลม โอ้ยังไม่ใหญ่ โอ้ ลงต่ำแล้วอยู่ไหม เอ้ยอยู่ เออ ใส่นี่แหละ ใส่มะเกลือ อันเล็ก ตะเพียน ปลากินแล้วมันดึงแทบไม่ดึง โอ้ ตายแล้ว
น้องแต่ตักอย่างเดียวเลยจะเอาอย่างเดียวเลยชักเกอร์นี่
เขียนว่า ตะเพียน ปลานิลก็ตัวเล็ก ปลาตะเพียนเล่นอีก เอาปลาก่อน มา ปลานิลน้อยไซส์งาม นี่อะไรวะกินทีเดียว โดนอีกแล้วมั้ง ว่านะ
ไม่น่ารอด
นี่ 4 5ตัวนี่แล้ว อยู่ไหม มาแล้วปลานิล ต้องตีแบบกลางคลองครับนะ ตีตรงไปเลยต่อไม่ได้เลยปลากายขึ้น ต้องมาตีกลางๆ เพียนนี่ปลากินกลางคลอง ครับนะตอนนี้ผมก็เก็บของเรียบร้อยแล้วครับ เลิกตกบ่าย 3นะครับ ตอนนี้บ่าย 3:20เคลียร์ของเรียบร้อยหมดแล้ว ปลาเนี่ยมาช่วงเช้าที่ผมมา10 โมงเนาะ10 โมง 10 โมงกว่า 10:20มั้งที่ผมลงเบ็ดไป เหมือนจะกินดีนะครับ ลงไปปุ๊บกินเลย แต่ไม่เจอตัวใหญ่นะครับ หลุมนี้ ก็พอมีผลงานให้นานาได้ชมอยู่ บางช็อตก็อาจจะไม่ได้ถ่ายนะครับ ว่าปลามัน ตัวมันค่อนข้างเล็กนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ก็ ตกปลาอยู่กี่ชั่วโมงวะ10 โมง 11 12 3 4 5ประมาณ4 ชั่วโมงกว่านะครับ ก็ปลากิน ตอนมาแรกๆถือว่า พอได้นะครับ พอสักช่วงบ่ายมาเริ่มเงียบนะครับ มันมีปลากายขึ้นอยู่ตอตรงนี้นะครับ หาลูกปลาตีก็ไม่ได้ ไม่มีตัวเล็ก ขึ้นแบบ ตอตรงเนี้ย หลายตัวเลย น่าจะมีอย่างน้อยน่าจะมี2 ตัวครับ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นนะครับปลากาย เดี๋ยววันนี้ก็ มาชมผลงานแล้วกันนะครับ ว่าได้กี่ตัวกี่แต้ม ก็ยังดีที่พอมีผลงาน ให้นานาได้ชมนะครับ ไปมาดูกัน ผลงานคลองเปรมวันที่15นะครับ วันเสาร์คนเยอะจัด นี่ เดี๋ยวมาดูข้างบนนะครับ อุ้ย พอได้ครับนะ กระชังใหญ่ไปหน่อย พอได้ครับพอได้พอได้ทอดครับ นี่นะครับ กระชังใหญ่ไปหน่อย เหมือนปลาตัวเล็กเลย ก็ไซส์4 นิ้วนะครับสดมาก4 นิ้ว ไป เก็บของกลับบ้าน เก็บของเรียบร้อยแล้วครับกลับบ้านครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม
Fishing man.